เปิดหน้า 83 ทุกคนพร้อมแล้วนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค ตอนนี้ครูจะไม่เห็นใครที่หน้าจอนะ ทีนี้เราจะไปพร้อมๆกันช้าๆนะครับ วันนี้กิจกรรมเรามีไม่เยอะนะครับ นะ เอาแค่หัวข้อเดียวพอในเรื่องของ วิธีปฏิบัติตน วิธีปฏิบัติตน เมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้น มันจะมีขั้นตอนยังไงนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวเรา นะ เขาบอกว่าอาการเจ็บป่วยหรือโรคบางชนิด มันสามารถป้องกันได้ ถูกต้องนะ มันสามารถป้องกันได้ เช่น ในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาด การอาบน้ำ สระผม ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด นะครับ ซักเสื้อผ้าให้สะอาด การใส่ถุงเท้าที่สะอาด นะครับ ตัดเล็บให้สั้น แปรงฟันทุกเช้า และก่อนนอนนะครับ ในเรื่องของการฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ บ้านเมืองเราก็กำลังเร่งฉีดวัคซีน ป้องกันโรคชนิดหนึ่งอยู่นะครับนะ เดี๋ยวในอนาคตอีกไม่กี่ปีนะครับ
โควิด
พวกเราก็จะได้ฉีดวัคซีน นะครับ วัคซีนคืออะไร วัคซีนก็คือเป็นสารที่ได้มาจากการทำให้เชื้อโรคอ่อนฤทธิ์ หรือตายลงนะหรือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวนักเรียนเอง ใช่ไหมนะ ต่อมา ใช้ของใช้หรือสิ่งของร่วมกัน นะอย่างเช่นของเล่นอย่างเงี้ยเล่นร่วมกันนะหรือของใช้ส่วนตัว ที่ใช้ร่วมกันกับผู้อื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ
จาน
แล้วก็ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะ
หนูออกกำลังกายทุกวันนั่นก็คือปั่นจักรยานสองล้อ
ครับนะร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะถ้าเราทำ4สิ่งดังภาพนี้จนครบแล้วนะครับร่างกายเราก็จะแข็งแรง
หนูวิ่งทุกวัน จักรยาน
สามารถป้องกันโรคได้ ทีนี้เรามาดูอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเรา มีอะไรบ้าง ตัวร้อนมีไข้
ไม่สบ
ไม่สบาย
เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นในภาพนะ
ป่วย
สิ่งที่เราคว
โอ้ย
รทำคือนะครับก็คือในเรื่องของการพักผ่อน พักผ่อนให้มากๆนะครับก็สามารถทำให้ร่างกายเราทำไมครับฟื้นฟู นะให้ร่างกายเรากลับมาชุ่ม กระชุ่มกระชวยได้นะครับให้ร่างกายเรากลับฟื้นคืนมาได้นะแต่ถ้ามีไข้สูง ก็ให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะครับใช้ผ้าชุบน้ำนะชุบน้ำอุ่นๆหรือชุบน้ำปกตินี่แหละครับเช็ดให้ทั่วตัวแทนการอาบน้ำนะ
ถ้าหนูไม่สวย
การใช้ผ้าชุบนะครับเช็ด
คุณช่วยต้อง
ค่ะบ้านหนูไม่ได้ใช้น้ำอุ่นแต่บ้านหนูใช้น้ำเย็นค่ะ
ตัวเนี่ย ว้ายน้ำเย็นเกินไปก็ไม่ดีมันจะหนาวนะลูกนะ ก็คือน้ำปกตินั่นแหละลูกน้ำปกตินั่นแหละนะแต่เพียงใช้แค่เอาผ้ามาชุบแล้วเช็ดนะครับ
หนู บ้านหนู บ้านหนูมีเครื่องกรองน้ำเย็น บ้านหนูมีน้ำอุ่น
ต่อมา ถ้ามีไข้สูงมากนะกินยาลดไข้ เช่นพาราเซตามอลนะมันเป็นยาเม็ดพวกเราคงจะกินกันยากใช่ไหมดังนั้นควรจะเป็นยาน้ำยาเป็นน้ำน่ะมันก็ทำไมครับกินง่ายนะยาบางชนิดก็ทำไมครับมีรสชาติหวานกินได้เด็กๆกินได้ถ้าเป็นยาเม็ดเนี่ยเม็ดมันจะใหญ่ใช่ไหมแล้วกลืนยากนะ
ก็กินยาเป็นน้ำ
ต่อมาครับถ้ารู้สึกหนาวทำไงอ่ะ ให้ทำไงลูก
โอ้
รู้สึกหนาวควรจะ
มาค่ะ
ห่มผ้าห่มหนาๆนะหรือใส่เสื้อหนาๆนะครับดื่มน้ำอุ่นๆนะ
ขำกิ้ง
นะครับมันก็ช่วยได้นะ
น้ำไฟ
ล้อเล่นนะครับ
น้ำเสือเต็ม
ควรจะห่มผ้าหนาๆนะเพื่อป้องกัน อะไรเพื่อไม่ให้ร่างกายเราทำไมครับหนาวเกินไปให้มันมีความอบอุ่น บางคนนะง่วงนอนแล้วเนาะ
อบอุ่น
เรียนมาทั้งวันนะครับ
แล้ว
ต่อมาครับต่อมา การประโยชน์กับการดื่มน้ำอุ่นนะก็คือควรจะดื่มน้ำ มากๆนะครับ การดื่มน้ำมากนะครับทำให้ร่างกายเราทำไมปรับอุณหภูมิให้อยู่ในภาวะปกติ แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับอาจจะมีอาการลุกฉี่บ่อยก็ไม่เป็นไรนะ ต่อมา
หนูเข้าพักหนูฉี่ตลอด
ต่อมาครับมีน้ำมูกอาการต่อมาคือ เมื่อเรามีน้ำมูก ลำดับแรกเลยคือทำอะไรเอ่ย
เช็ดจมูก
เช็ดก่อนลูกนะก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นเราต้องเช็ดทำความสะอาดรูจมูกให้เรียบร้อยก่อนเนาะก่อนที่เราจะไป นอนพักผ่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วน้ำมูกมันก็จะมาครับไหลเยิ้มลงสู่หมอนนะเปื้อนเสื้อผ้าเปื้อนผ้าห่มเปื้อนที่นอนไปอีกใช่ไหม
ละ
นะ ต่อมาครับ ถ้ามีอาการมากๆ ก็อาจจะกินยานะกินยาแก้แพ้นะครับ อาจจะกินยาแก้แพ้นะ
วิก
หรือถ้ามี
วิกยี่ห้อ
ไม่สบาย
อาการ
นั้นหนูเคยใช้ค่ะ
อะไรนะ
วิกยี่ห้อนั้นหนูเคยใช้ค่ะ
หรือถ้ามีอาการคัดจมูกก็ให้สูดดมน้ำมันหอมระเหยเช่น
หนูไม่
หนูก็มี
พวกวิกพวกนี้เนาะ
มีสวัสดีครับคุณครู
นะ สวัสดีครับ
หลับค่ะ
มาแล้วดูที่หน้าจอเลยนะคีรับ
สวัสด ครับ
มาแล้วดูที่หน้าจอเลย นะ บางคนคัดจมูกอ่ะมีบ้านใครเขาใช้ยาหม่องมีไหมไม่มีนะ
83
ไม่มีเลยครับ
มันจะแสบนะครับ
สวัสดีค่ะ
มี
ให้
คุณครู
ค่ะ
ใช้ วิกนะครับ
นะครับ
วิก
หนูเคยใช้ค่ะ
หนูใช้ทุกวันครับวิก
รายการต่อไปดูที่หน้าจอลูก
ค่ะ
ท้องเสีย ท้องเสียนะครับ หลายๆบ้านหลายๆคนเคยเป็นท้องเสียเป็นยังไงนะครับนะทีนี้วิธีการก็คือ ควรจะทำไมครับดื่มน้ำสะอาดหรือดื่มน้ำเกลือแร่ น้ำหวานนะเพื่อไปทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปนะครับอาจจะเป็นน้ำต้มสุกนะครับ ทดแทนไปนะ ต่อมา เมื่อเราดื่มน้ำแล้ว ร่างกายเราต้องการพักผ่อนใช่ไหมเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพให้กลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ
นะครับมันก็ต้องพักผ่อนอีกแล้วนะครับเมื่อเราเจ็บป่วยนะ
คุณครูคะ
อย่างลูก
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะดูที่หน้าจอเลยนะ
ู
เมื่อกี้ครูบอกว่ายัง
วันนี้เรียนวิชาอะไรเหรอคะ
ภาษาอังกฤษมั้งลูก
พิมพ์เลยอะ
ภาษาไทยเอ้ยไม่ใช่สุขาศึกษาวิชาสุขาศึกษา
ผิดไทยนะของครูเอครับ
ไปที่หน้าที่เท่าไหร่เหรอคะคุณครู
หน้า 83
หน้าที่ 83
83มี8กับ3ครับ ไวๆลูกไวๆกำลังจะไปแล้วเร็วๆเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
หนึ่งปีต่อมา
ไม่เคย
บอกเขียน
พร้อมแล้วนะครับไปต่อ
ครูคะหนูได้เขียนนะ
ไปต่อนะครับ หลังจากพักผ่อนแล้วทำอะไรต่อ หลีกเลี่ยงให้หลีกเลี่ยงกินอาหารที่ทำไมปรุงสุกๆดิบๆอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆเช่นพวกประเภท ยำลาบ จิ้มจุ่มพวกปิ้งย่างอย่างเงี้ย
เปิดแล้วนะคะคุณครู
ค่ะดูที่หน้าจอค่ะลูก นะ
เวลาคนขึ้นลงบันไดอย่างนี้เหรอ
พวกอาหารที่มีรสชาติทำไมครับเผ็ดเผ็ดรสจัดๆอย่างเงี้ยงดกินก่อนนะครับนะอาหารประเภทนี้มันจะทำให้ทำไมครับท้องไส้เราไม่ดีนะ
ไม่เห็นหรอทุกวันนี้อ่ะ
ดังนั้น เราควรจะไปกินอาหารที่ทำไม อาหารอ่อนๆที่ย่อยง่ายๆเช่น โจ๊ก ข้าวต้ม
คุณครูคะวันนี้ได้เขียนไหมคะ
วันนี้ครูไม่ให้เขียนครับ
หนูชอบกินข้าวต้มกับปลาทอด
วันนี้ครูไม่ให้เขียนครูจะให้ขีดครับ นะไม่ให้เขียนนะ
เกี่ยวกับ
แต่ดูให้จบก่อน ดูให้จบก่อนนะครับอ่ะเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป นะ เดี๋ยวเวลาพักผ่อนเราหมด
คุณครูค่ะหนูเค
เหียงโลก
ยกินเผ็ดค่ะ
เป็นไงครับกินเผ็ด
ก็อร่อยอยู่นะคะไม่ท้องเสียค่ะกินซุปเผ็ด
วาย <laughs> บางคนกินเผ็ดแล้วเป็นไงท้องเสียนะแสบท้องเป็นโรคกระเพาะไปอีกใช่ไหม
ค่ะ อยาก กิน และทุก
ปวดท้องนะครับ
ชอบกินโจ๊กกับปลาทอด
หนูไม่ท้องเสียค่ะ
บางคนร่างกายมันไม่เหมือนกันลูกนะบางคนกินเผ็ดได้บางคนกินเผ็ดไม่ได้ นะครับ ต่อไปเรื่องท้องอีกเหมือนเดิม นี่คืออะไร
ปวดท้องค่ะ
ท้อ ง
เห็นไหมถ้าเรากินเผ็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ปวดท้องค่ะ
นะกินเผ็ดมากๆกินอาหารรสจัดมากๆมันจะเป็นแบบเนี้ย นะ มีอาการอะไรครับแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ
เนี่ยใช้ฉากเก็บแล้วก็เก็บ
หรือ มีลมในท้องเนี่ยมันก็อืดๆนะอื่นๆปวดๆแสบๆครับนะ ถ้าเรามีอาการบกประเภทนี้
มันจะแสบท้องใช่ไหมคะคุณครู
ใช่มันจะแสบท้องลูกนะมันจะแสบท้องนะครับถ้าเรามีอาการประเภทนี้นะให้เรากินพวก ยาธาตุน้ำแดง
อาหารที่ไม่เผ็ดเหรอคะ
อะไรนะ
ขาวตะกะต่ายบิน
ถ้าเรามีอาการประเภทนี้นะครับให้เรากินยาธาตุน้ำแดงหรือยาธาตุน้ำขาวนะครับนะเพื่อทำไมครับ
มันจะช่วยหายท้องอืดเหรอคะคุณครู
ยาพวกนี้มันช่วยครับมันช่วยให้ท้องหายอืดนะมันช่วยบรรเทาแต่ไม่หายนะมันช่วยบรรเทานะครับ
แล้ว ปัดกัน ขาวปุ๊บ
ช่วยอาการดีขึ้นใช่ไหมคะคุณครู
ดังนั้น อะไรคะ
พิมพ์
ไม่ทันฟังลูก
ช่วยอาการดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันช่วยให้อาการเราดีขึ้นครับนะ ไม่ทรมานลดการทรมานลดการเจ็บปวดลดอาการปวดท้องแต่มันก็ยังไม่หายนะลูกนะมันต้องใช้เวลานะครับ
การจะ เอา
เป็นเลนดานมาก
สาเหตุที่ให้เป็นอย่างนั้นคืออะไรครับ
โอ้โห ส้มตำ
กินอาหารที่ทำไม
ส้มตำค่ะ
หนู
ครับ
เผ็ดจัด
ชอบกินส้มต
ส้มตำครับ
กินอาหารที่มีรสชาติทำไมเผ็ด
ำเลย
นะครับ
เผ็ด เปรี้ยว แต่น้องหนู กินค่ะ
หรือกินชา
ชา
กินชานะครับวัยเด็กเราเนี่ยเราควรกินไหม
ชา แสบ
ยังไม่ถึงเวลานะ
ไม่กิน
หนูเคยกินชา
กินนมครับ
หนูเคยกินชาค่ะเคยกินชาเย็นค่ะ
กาแฟ
ครับครับ
หมูอ่ะ
หรืออะไรครับกาแฟพวกนี้กินไหม
ไม่เคยกิน ไม่ครับไม่กิน
ไม่กินนะครับยังไม่ถึงเวลากินเนาะ
ไม่เคยกินยังไม่โตเลย
คุณครูคะขออนุญาตกินน้ำค่ะ
ไปกินเลยค่ะไปกินเลย
ค่ะ
Drink water
ได้เลย
จะออกนะ
หรือ
<laughs>
อาหารประเภทนี้นะครับไอตัวนี้แหละคือที่เรากินบ่อยๆ
โค้ ก
กินแล้วมันทำไมไปกัด
เป๊ปซี่
โอ้โห
กระเพาะ เพราะมันมีอะไรครับ
หนูไม่เคยกินเลยค่ะ
ตา
มีโซดาเยอะนะ
หนูเคยไม่เคยกินเลยค่ะพวกแบบนั้นค่ะหนูชอบกินแต่น้ำเปล่าค่ะ
หนูก็ชอบกินน้ำเปล่าค่ะ
หนูเคยกินแป๊บซี่ หนูชอบกินน้ำเปล่า
นะ อาหารพวกนี้คือเราต้องอะไรครับงดกินนะงดกินไปเลยนะครับ
คุณครูบอกว่า งด
กิน
ตึ๊ดตึ๊ด
ควร
ต่อมา
ควร
มันจะอืดท้องใช่ไหมคะคุณครู
ทุกคนดูที่ภาพ
ท้องอืด
ใช่ใช่ใช่มันจะอืดต่อมาดูที่ภาพครับ
ตอนที่พูดอยู่กับทีมครับอยู่เรียนอนุบาล10เหมือนกันครับ10
ถ้าปวดท้องส่วนบนใต้ลิ้นปี่
เพื่อนมันเรียนที่นี่เยอะจัง
หรือตรงชายโครงด้านซ้าย เอามือจับตรงท้องด้านซ้ายดิลูก
ปกติมันเรียนที่นี่ก็ดี
ตรงลิ้นปี่ตรงไหน
ปกติอยู่เรียนวัดสายสัน
ลิ้นปี่เอามือขวาจับมือขวาจับตรง
ไม่ใช่วัด
ลิ้นปี่ของเรา
วัดสายสันก็มีปี
ตรงกลางหน้าอกกลางท้องเราอะเนาะ แล้วอุ้งมือนะครับจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมแหละแถวๆนั่นแหละนะ
ได้จุด
โอ้ย
สี่เวลาเรา
นะ
คุณครูคะมันคือสาเหตุของการเป็นโรคกระเพาะเหรอคะ
ใช่ครับ
เราถูกกันเก่ง
นะมันเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะนะมันจะเจ็บมันจะปวดมันจะแสบจะร้อนบริเวณนี้แหละตรงที่มือเราไปจับนั่นแหละนะครับตรงลิ้นปี่นะครับ
พิมพ์ตอนที่อยู่อนุบาลรังสิตใช่ไหมครับก็อยู่ห้อง
นะ วิธีการก็คือให้เราทำไมครับกินยาลดกรด นะครับมันก็จะ บรรเทาอาการได้นะครับลดกินเผ็ดนะไม่กินชากาแฟนะครับไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็ น้ำอัดลมอันนี้งดไปเลยนะ
ก็ทักทายเธอที่ห้องเรียน
ต่อไปครับอีกอาการหนึ่งใกล้หมดแล้ว
เร็วนะถ้าจำได้
นี่คือ
บอกว่าห้องอะไรนะห้องอะไรนะแม่
ห้องคุณครูโม
อาการอะไรครับฟกช้ำใช่ไหม
คนละ
ความช้ำ
โต๊ะอยู่
ฟกช้ำนะ
คม ช้ำ
จะมาอยู่ห้องน้องพิมพ์ป่ะ
วิธีการทำไงเอ่ย
ไม่
วิธีการ
ขึ้นหรือเปล่าบอกเขา
กินผักเยอะๆ
ต้องกินเหรออันนี้ไม่ต้องกินนะ
จำเราได้เหรอ
ถ้ามีอาการฟกช้ำ
ไป
ลำดับแรกเลยนะทุกคนจำเลยนะครับลำดับแรกเลยนะถ้ามีอาการฟกช้ำ
ว่า อันอะไรเย็นๆมา
ให้ใช้ น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
หรือผ้าเย็นนะครับประคบบริเวณที่ฟกช้ำ
ได้
ผ้าเย็นไปชุบน้ำแข็งใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ใช่ใช่เอาผ้าเย็นนี่แหละหรือน้ำแข็งก็ได้ลูกนะประคบนะทุกๆ5 นาทีนะครับ
เอาแข็งว่า
หลังจากนั้น ภายในเวลา 24 ชั่วโมง หรือภายในเวลา 1 วันเนี่ยนะหลังจากที่เราประคบเย็นเสร็จแล้ว นะครับ ให้ประคบอุ่นก็คือเอาผ้าชุบน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนนะเอาผ้าชุบน้ำอุ่นประคบต่อนะครับ
น้ำอุ่น อย่าร้อนนะอย่าแสบ
เพื่อลดอาการของฟกช้ำทำให้ไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันทำไม มันหายไปนะครับนะเมื่อเราประคบเย็นปุ๊บมันก็จะไม่บวม
รอยแผลมันจะหายไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเราประคบเย็นปุ๊บมันจะไม่บวมนะ พอเราประคบร้อนปั๊บไอ้ส่วนเนี้ยมันจะค่อยๆจางหายไปเองนะครับ ประมาณนี้นะ อ้าวอาการต่อไปสุดท้ายแล้วอาการสุดท้าย นี่คือ
ผื่นคันใช่ไหมคะ
คันครับ
ผื่นคัน
อาการผื่นคัน
คันครับ คัน
นะครับ
คัน
สาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุ ใครรู้
คัน
ทำไมมันถึงคัน
แพ้ครับ
คือแล
เป็น้
ว
อย่าอาบ
คือ
อาการแพ้อากาศ ใช่ไหม
ฮะ
แพ้อากาศจากการร้อนค่ะ
แพ้อาหาร แพ้อาหารไหมอาหารบางชนิดเช่นอาหารทะเล แพ้กุ้งแพ้ปลาหมึกอย่างเงี้ย
ไม่อาบน้ำ
นะ
เมื่อก่อนพ่อ
พ่อ โอ้ พ่อหนูไม่เคยแพ้
แพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่นเป็นไหมที่นอนไม่สะอาด
หนูไม่เคย
ผ้าห่มไม่สะอาด หรือเสื้อผ้าทำไมครับซักแป๊บ ซักผงซักฟอกแล้วก็ไม่ล้างไม่สะอาดอย่างเงี้ยพอเหงื่อออกปุ๊บคันปั๊บเลย
จะคัน คันหลังเลย
ก่อนพ่อ แพ้กุ้ง
ลำดับแรกคือไม่ควรเกานะครับนะไม่ควรเกานะครับเพราะอาจจะทำให้มันยิ่งคัน
ยิ่งเกายิ่งคัน
ยิ่งคันปุ๊บก็ยิ่งเกิดแผล
ยิ่งเกายิ่งคันขึ้น
นะครับ ใช่ ให้ใช้อะไรครับน้ำเย็นประคบนะแล้วก็ทายาแก้ผื่นคัน
น้ำเย็น
ใช้ความเย็นเข้าช่วยนะครับมันก็จะทุเลาลงได้แต่ไม่หายนะ
แม่ไม่ต้องแกว่งเยอะ
มันจะค่อยๆทุเลาลงไปนะครับ
เจ็บ
ปิดจ็อบจบ
เทใส่น้ำแข็งใส่ชาเย็นนะ
ทุกคนดูหน้าขวามือของตนเองหน้า85หน้า 85
หน้า 85หน้า8 85
ครูบอกแล้วว่าวันนี้ไม่มีเขียน
เย็น
แต่เราจะทำไมครับขีด
คิด
ลนเทไปทาในขอบ
84 85
กองผ้ายังไม่ตก
ดูตอนที่ 2ลูกตอนที่2จับคู่อาการเจ็บป่วยให้สัมพันธ์กับวิธีดูแลรักษา
ยำ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะคุณครู
ค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมไม้บรรทัด
ค่ะ
เตรียมไม้บรรทัดเตรียมดินสอ โอเคดูข้อที่1ลูกข้อที่1ข้อที่1เขาบอกว่าผื่นคัน
นักเรียนบ้าอะไร
ผื่นคัน เราจะเอาไม้บรรทัดโยงไปหาข้อไหนดี
ข้อ2ค่ะ
ข้อ2อ่านว่าอะไรลูก
ก็เอา
หลีกเลี่ยงการเกาค่ะ
ถูกต้องครับทุกคนขีดเลยครับผื่นคันไม้บรรทัดทาบให้ตรงนะ
หยิบไม้บรรทัดเรียบร้อยแล้วค่ะคุณครู
เอาขีดตามครูเลยครูเลยไปแล้วอ้าว
ผัด
ผื่นคันเห็นไหมครับเห็นที่หน้าจอไหมลูก มองเห็นอยู่นะ ขีดให้ตรงกัน
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนยังไม่เสร็จครับรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
ดูข้อ2ครับข้อ2
คุณครูคะหนูยังไม่เสร็จข้อ1ค่ะ
เอาเร็วๆสิคะจะได้ไปข้อ2กันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อ 2ข้อ2จบก็ถามว่าปวดท้อง ปวดท้องเนี่ยเราจะโยงไปหาข้อไหนดี
กินยาธาตุน้ำแดงค่ะ
ห้าครับข้อห้า
ดูอันไหนลูก
ข้อห้าครับ
ข้อ5อันล่างสุดใช่ไหม
สี่
เอาขีดเลยครับขีดลงไปเลย ดูตัวอย่างก็ได้ที่ครูขีดให้ดูตัวอย่างด้วย
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
นี่ไวจังเลย
เสร็จแล้วค่ะคุณครู แล้วค่ะคุณครูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วครับครู
โอเคครับดูข้อ3ครับ
เสื้อผ้า
โจทย์ข้อ3เขาถามเราว่า ท้องเสีย ท้องเสียเนี่ยเราจะโยงไปหาข้อไหนเอ่ย
กระดาษอะไรมา
โยงไปไหนดีครับท้องเสีย
ข้อ4ค่ะ
ข้อ4เขาถามเขาบอกเราว่าอะไร
ดื่มผงน้ำตาลและเกลือแร่ค่ะ
ดื่มผงน้ำตาลและเกลือแร่ ไม้บรรทัดวางแล้วขีดเลยครับ
แล้วครับ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
รอแป๊บหนึ่งลูก
ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เสร็จแล้วค่ะคุณครู เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ครับผม
ค่ะ
เอาข้อที่4ตัวร้อน ตัวร้อนเราจะโยงไปตรงไหนดี
ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตัวค่ะ
ค่ะ
สาม
อันที่3ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตามตัว เอาวางแล้วโยงเลยครับ
คุณครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไวจังเลย
นะครับ
เก่งมากลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเหลือข้อสุดท้าย
เสร็จแล้วค่ะ
ฟกช้ำ รู้นะว่าจะโยงไปตรงไหน
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
โอเคโยงเลยครับ
หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วครับ
เรื่องนะครับ
คุณครูขาตัวร้อน ตัวร้อนถ้าใช้น้ำร้อนเช็ดตัวตัวมันก็ต้องยิ่งร้อนไปใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
ครูให้ใช้น้ำอุ่นจ้ะ
ตัวร้อนก็คือ
ไม่ได้ใช้ให้น้ำไม่
น้ำอุ่นไม่ใช่
ตัวเย็น
ได้ให้ใช้น้ำร้อน
น้ำร้อนจ้ะ
ตัวร้อนคือตัวเย็น
น้ำร้อนนี่ลวกไหมเลยนะลูก
ร้อนมันก็ร้อนเกินไป หน้าผากไหม้เลย
โอ้
ใครเสร็จแล้วเนาะ
หน้าอกเราก็
วันนี้เรามีแค่นี้ครับงานกิจกรรมเรามีแค่นี้นะอย่าลืม
ดื้อ
หลังออกจากห้องไปแล้วนะครับ
บ้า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 
นะให้ถ่ายรูปผลงานตัวเองส่งไว้ในอัลบั้มของตัวเองนะครับ
ลำ ร้อน
ครับ
ถ้าใคร
ครูคะแล้วข้างบนต้องเขียนไหมคะ
เซ
ไม่ต้องค่ะเอาแค่นี้ครับเอาแค่นี้
ตอบได้เลยไหมคะ
สวัสดีครับ
ถ้าใครเสร็จแล้วก็
สวัสดีครับ
กลับไปพักผ่อนได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูตั้ม
สวัสดีครับ
กินไปอ่ะ ป้าป้าป้า ไป อ่ะมีสองคนหนึ่งสองอ่ะหายไปแล้วคนหนึ่ง บาย
บายบายไปได้แล้วไปได้แล้ว
ครับ
ไปพักผ่อนไปนอนไปหาอะไรกินไป